สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล แบ่งทีมลงพื้นที่เยี่ยมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ โดยการสอบในปีนี้เป็นความสมัครใจของผู้เรียน ศูนย์สอบสพป.สตูลและสนามสอบทุกแห่งดำเนินการตามแนวทางการจัดสอบด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใส เน้นประโยชน์เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนเพื่อเด็กสตูล และคำนึงถึงมาตรการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และวันนี้ผอ.ประหยัดสุขี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลนำทีมลงพื้นที่เยี่ยมการสอบทั้งโรงเรียนในพื้นที่เกาะ เช่นสนามสอบโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา สนามสอบโรงเรียนบ้านตันหยงอุมา ที่ไม่ว่าจะมีนักเรียนเพียงกี่คน สพป.สตูลก็บริหารจัดการเพื่อสร้างโอกาสและความเท่าเทียมให้แก่นักเรียนทุกคน รวมทั้งได้ลงเยี่ยมโรงเรียนในพื้นที่ปกติ เช่นที่สนามสอบโรงเรียนอนุบาลสตูล พร้อมจัดทีมติดตามสนามสอบทั้ง 7 อำเภอ รวม 21 สนามสอบ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจ สพป.สตูลขอพาทุกท่านไปติดตามบรรยากาศภาคสนามพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา เป็นสนามสอบทั้งชั้นป.6 และม.3 บริหารจัดการได้อย่างดีเยี่ยมตามแนวทางการจัดสอบ ที่สำคัญค่ะ มีนักเรียนเพียงหนึ่งเดียวจากอีกโรงเรียนใกล้เคียงมาเข้ารับการทดสอบด้วย
หนึ่งคนคือหนูคนเดียว
ครับแนวทางในการจัดการสอบนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็เป็นไปตามคู่มือที่ให้ไว้นะครับ บ้านเกาะสลายชัยพัฒนานะครับ ก็นักเรียนเนี่ยประสงค์ที่จะ เข้าสอบ 100% นะครับ เพราะว่าในการสอบครั้งนี้เนี่ยก็ได้ บอกกับคุณครูนะครับ ให้ นำผลการสอบเนี่ย มาใช้ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ดูว่าจุดไหนเนี่ยหรือว่าตัวบ่งชี้ไหนเนี่ย ตัวชี้วัดไหนที่ ได้น้อยนะครับ ก็นำมา ปรับปรุงนะครับ หาแนวทางอาจจะเป็นในการ จัดการเรียนการสอน หรือว่าผลิตสื่อนวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ที่ให้ลูกมาสอบมัน ต้องการอะไรมั้ง
เดี๋ยวแต่เขาก็เลือกเอง
เดี๋ยว นอนเดี๋ยวแต่เขาหนา
จ้ะจ้ะ ผมมาก็ไม่ใช่รู้เรื่อง
ครับเดี๋ยวเห็นลูกอ่านหนังสือลูกอะไรมั้งครับ
อ่าน
อ่านนะ
จ้ะ
นี่แหละก็คือให้ลูกได้มาสอบจะได้รู้ว่าลูกเรียนได้แค่ไหนครูก็สอนได้แค่ไหนแต่ซึ่งก็จะได้รู้ด้วยว่าโควิดมานี่มันลำบากแบบไหนในการเรียนเนาะ
การสอบโอเน็ตนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกหนูได้มีพัฒนาการได้มีความรู้แล้วก็ได้มีประสบการณ์ต่างๆในการสอบ แล้วก็การสอบโอเน็ตควรมีในรุ่นต่อๆไปนะคะ
ทั้งมุมมองของนักเรียนผู้บริหารผู้ปกครอง ต่างก็เห็นความสำคัญของการทดสอบ เพื่อนำผลการประเมินไปพัฒนา คราวนี้ค่ะ เราไปฟังมุมมองของท่านผอ.ประหยัดสุขีผู้อำนวยการสำนัก
วันนี้ก็มาเยี่ยมการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานนะครับหรือโอเน็ตของนักเรียนชั้นป .6 นะครับที่ โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนานะครับที่สพป.สตูลนี้มีสนามสอบทั้งหมด 13 สนามนะครับก็วันนี้ผู้ปกครองนะครับตั้งใจที่จะให้ลูกมาสอบเพราะว่าเป็นการสอบภาคความสมัครใจนะครับโรงเรียนแต่ละโรงซึ่งเป็นสนามสอบคุณครูเองก็พยายามบริหารจัดการให้เด็กได้สอบตามความประสงค์ของผู้ปกครองนะครับ ผลการสอบก็ไม่ได้เอาไปใช้เพื่อตัดสินบทการเรียนเพราะฉะนั้น วันนี้นักเรียนก็ดำเนินการ ในหน้าที่ของตัวเองนะครับทำข้อสอบกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะ ให้คุณครูได้นำผลนี้ไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ สามารถที่จะนำไปให้กับทาง หน่วยงานนะครับระดับข้างบนเพื่อที่จะใช้ในการกำหนดนโยบายเพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องเนื่องจากเป็นการจัดสอบในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็ชื่นชม หัวหน้าสนามสอบทุกสนามสอบนะครับคุณครูซึ่งพยายามบริหารจัดการทั้งให้นักเรียนมีความปลอดภัยแล้วก็ให้ได้สอบเพื่อ วัดความรู้ความสามารถตามความต้องการของผู้ปกครองและก็นักเรียนด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกฝ่ายครับ
สพป.สตูลมุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ด้วยกระบวนทัศน์ที่ต้องการจะพัฒนานักเรียนตามความถนัดความสนใจ เพราะเราเชื่อค่ะว่านักเรียนทุกคนล้วนมีแสงสว่างในตัวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สพป.สตูลต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ